นายอำเภอและจอมพล
หายไปเป็นปีเขากลับมาแล้วครับ
ยามาปะทะทีกยะนะโมพุทธายะ
อ้าว
ยามาปะทะทีกยะนะโมพุทธายะ ยามาปะทะทีกยะนะโมพุทธายะ ยามาปะทะทีกยะนะโมพุทธายะ
คำเตือนคลิปนี้ผู้ใหญ่ไม่ได้ตามวันแปดเรื่องของแม่ผู้ใหญ่ใครไม่ชอบไม่ได้ดูหาที่ดีที่ได้รับขอตอนที่เจ็ดดาวก็สถานทุกคนบุคคลได้เป็นเพียงแค่การนำเสนอให้คนที่มีปากต้องทุกข์ยากได้รู้เท่าเหลี่ยมกลโกงของมิจฉาชีพถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยด้วยกันรู้เรื่องกระเบื้องเล่า หายหน้าไปนานหลายเทปนะครับ หลายคนถามว่าพี่จ่าไปไหนมาช่วยตอบ FC นี่เขาอยากรู้มากเลย
โหผมเลยครับ
เออไปไหนมาครับ
ไปดำนาปังมาครับดำนาปังมาครับ
จำนับบัง ถามแล้วทำไมช่วงนี้มันยศอะไรเยอะแยะมากมายครับ อันนี้คือยศนะครับ
นี่ยศตำรวจครับ
อันนี้
นี่ยศ ยศเจ้านาย
เจ้านาย
ครับนี่ยศทหาร
คนเดียวมีกี่ยศเนี่ยพี่จ่า
สามยศครับ
สามยศมีอะไรบ้าง
ยศตำรวจและทหารแล้วก็จอมพล
คนเดียวสามยศนะฮะ
นายอำเภอนายอำเภอ นายอำเภอและจอมพล
หายไปเป็นปีเขากลับมาแล้วครับ ถ้าใครดูเบื้องต้น คนนี้คืออาจารย์ที่ตีผึ้งที่โหดที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้
โอ้ครั้งแรกครับผมตีผึ้งนั้นพอท่องคาถาไปนั้นก็เอาใช้มือกวาด
คาถามีอะไร
กวาดกวาด
FC เขาถามเนี่ย
อย่ามาปะทะตีกยะนะโมพุทธายะครับ
โดนไหม
ไม่โดนเลยสักตัว
เฮ้ย
เพราะว่าต้องช่วงต่ำไง
เดี๋ยวเราต้อง
เพราะว่า ถ้าที่สูงโดน
เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าคาถานี้ยังได้ผลหรือเปล่าแต่พี่จ่าวันนี้ผมได้ข่าวว่าที่เนี่ยมีฤาษีมาธุดงค์ด้วย
โดนเลย ที่เคย โอ้ก็ดีครับ
เดี๋ยวพี่จ่าชวนฤาษีเนี่ยไปตีผึ้งด้วย
เพราะเราจะได้ มาหาท่าน ครับ
อ่ะไปไปหาฤาษีกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมกำลังไปหาฤาษีนะครับ นี่ไงพี่จ่า
โอ้สวัสดีครับท่านฤาษีท่านพราหมณ์
นี่ฤาษีอยู่ตัวนี้ฤาษีตัวนี้
โอ้ โห
พี่จ่ามามามาโอ้ยฤาษีรุ่นนี้ใส่แว่นเยี่ยแว่นใครวะนั่งนะพี่จ่านั่งนั่งพี่จ่าคุยคุยคุยกับฤาษีดิ
รวมสมองเธอเลย ฤาษีครับ
ครับ
ทำไมเล่นเป็นมนต์ใส่ผมงง
เพราะว่าเพราะว่าผมมาจากอเมริกา
รู้บ้างไม่รู้บ้างนี่
I'm well to speak with you with me I tell me why I love you เขาเขาว่าจะหาให้
เดี๋ยวผมจะพาอาจารย์ผมมาตีผึ้งเนี่ย
ใช่ว่าจะหาให้ แต่ผมหามาเยอะแล้วว่าท่านแต่ว่าว่าบอก
เออเอ๊ะท่านอยู่
ผมปีนไม่ได้
อัพอัพอัพเปียเปียนี่เหรอเนาะ
ผมปีน ผมปีนพญานาคโคชินากะ ผมปีนไม่มา
อ่ะคุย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 กับกับกับพี่จ่าดิ
จากปีบอกเชิญปีนต้นไม้ ผมปีนไม่เป็น
โอ้ได้ได้ปีนได้ครับ
ต้นไม้นี่ปีนไม่เป็น
ผมปีหนูปีชั่วปีหนู
ไป
บอกว่ามันไม่เหมือน
น้อย
ถ้างั้นนะเดี๋ยวผมจะพาไปให้พี่จ่าสอนฤาษีกับคุณคือใคร
กัน
พระสี่ห้า
พระสี่ห้านะว่าเขาตีผึ้งกันไงครับวันนี้มันคือผึ้งโพงนะฮะมาฤาษีท่านลุกอยู่ในป่ามานานลุก
ไป อีก็ โอละนอ นับวันนี้ อะไร
เก็บได้เลย
ไป
เก็บเลยเก็บได้
ออกไทย
พี่จ่าหายไปจากวงการนานมากนะครับวันนี้เรามาลื้อฟื้นความจำกันนะครับอ่ะ
หรือเพื่อความจำ
มาเร็ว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 
จากที่เรา
พี่จ่าพึ่งอยู่ในโพรงเนี่ย เดี๋ยวพี่จ่าขึ้นไปล้วงเลยนะ ล้วงโยนมังล่างเลยนะ
โอ้เขาจะเขาจะ ประมาณสักคืบเหมือนกันเนาะ
เออ
ยาวลงมา
ล้วงให้ฤาษีเขาหน่อยเอามาถวายให้ฤาษีเขาแดกหน่อย
ครับครับ
นะเอาขึ้นเลยไป
ครับครับ
เนี่ย
โอ้เขาพูดเยอะเนาะ อยู่ในพึ่งเนาะ
เอกคอยจอยจับยังไงเลยพี่จ่า
พึ่งตัวร่างใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
นี่ตัวนี้เดียวพึ่งโพรงตอนนี้พี่จ่ากำลังขึ้นไปนะฮะ
เฮ้ยมันต่อยปวดออกจาก
เอาฤาษีขึ้นไปด้วย
แล้วเขา เขาจะปลงแล้วเนี่ยเนาะ แม่เปงเอ้ยพ่อเอ้ยแม่เอ้ยที่เป็นสัตว์เลยแกผู้คนเด้อ ที่มีพิษที่ร้ายแรงกับ ได้ขาค่อยไปก็เอาไปคุ้มกันผู้คนเด้ออย่ามาปะทะตีกะยะนะโมพุทธายะเด้อ พ่อแม่พึ่งอย่ามาปะทะตีกะยะนะโมพุทธายะ เดี๋ยวเขาขึ้นมาดูเองเนี่ยเวลานั้นเขารู้เออพอเอาลังได้อะไรได้อย่างเงี้ยบินไปหาเขาหน่อยที่บ้านเดี๋ยวเขาตามให้ตามมาได้นะลงเลยเนาะเอาได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นเนาะ
อ่าพี่บองพี่บองหาเหรียญตั้งเลย ไม่ลง ตั้มไม่ลง แด้
เดี๋ยวดูก่อนดิ
แด้
หูใหญ่เหมือนกันนี่เอาเอาได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นเนาะ
แด้ อ๋อภาษาไทยเอามาให้
ยากเนาะโอ้โห รู้ดีว่ะแกถ้าลงไปนู่นหมดอะที่ให้อะ ที่ให้
ล้วงล้วงให้อาจารย์เอกเลย
ไม่ไม่ไม่หนาเอาชิ้นบนเนาะแกจะได้บินขึ้นบนจะบินได้ไง
เดี๋ยวเออขอหน่อย
เอาชิ้นบน
ขอเดียว
แกจะได้บินขึ้นดูซ้อมดูพวกพวกเราเบื้องต่ำได้ โอ้โหล่วงเนาะ
เกียร์กินเลยเอกงำเลย
แกบ่ค่อยยึดบ่ดุเนี่ย
โอ้โหท่านอาจารย์
อีพ่ออีแม่เอ้ยอย่าสอบเด้อค่อยชอบเล่นบ่ชอบมึงแกแกล้งคนดอกเด้ออีพ่ออีแม่
เป็นไงท่านอาจารย์สุดยอด ยอดว่ะ
นี่แหละสิ่งที่ร่วมใช่อีพ่ออีแม่เอ้ย
พี่จ่าโชว์หน่อยพี่จ่าพี่จ่าโชว์หน่อยพี่จ่าโชว์หน่อย
เดี๋ยวท่องคาถาก่อนอย่ามาปะทะทีกยะนะโมพุทธายะ
แน่นอนนะ
คู่กันคาถาคู่กันเราเขาบ่ดุนะพึ่งพึ่งโกนนี่ดุเนาะ ดูดูมากเลยถ้าดู ยัง
โยนเลยโยนไปเลยโยน
รู้สึกจะได้แค่นี้เนี่ย
กวนต้นตีนเนี่ยใครจะกวนต้นตีน
เขาให้แค่นี้ อย่ามาปะทะตีกยะนะโมพุทธายะ
น้ำมือโหนี่โยก
แน่นอนดีแล้วแน่นอน ห้าเนาะ
ผู้ดูโยก
เขารู้ทั้งสามคนนะเนี่ย
โยก
มาจ่าอยู่มา
มาแล้ว
ลงอีกลงอีกลงดิลงเร็ว
อันนี้ไปทำขี้ผึ้งนี่นะในพอนี่แม่มหาเสน่ห์เขาทำได้ทั้งนู้นผู้สาวหลงรักกับผู้ชายหลงรักกัน
บอกยาวมาก มันฟังรู้เรื่อง อ้าว ถ้ามันฟังผมผมผมรู้เรื่อง
คนอีสานหากินด้วยระบบที่ว่าเขาสงสาร
โอเค
คนอีสานสงสารภาษาอีสาน
โอเค
นี่
เดียวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อันนี้เขาเรียกว่าไงนะ เออเขาเรียกว่านกนางแอ่นอันนั้นอยู่เนาะ
พอพอยังพอยัง
แกทำธุรกิจหมอก็ไม่หมอ
พอแล้ว พอแล้วมันหวงของมันอยู
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้จงอางดำด้วยนะ
่พึ่ง เอาหมดแล้ว
อืม
เอกเป็นไง
เออหมด
มันหวงอยู่ครับแต่ว่าข้างล่างไข่
หมดแล้ว
สามลูก
เหลือไว้เหลือไว้หน่อยนึงเขาจะได้ย้อนกลับมาได้อีก
เดี๋ยวไปเอาอีกรังหนึ่ง
พอเด็ดขาด
เอาเด้อโยน
จ่าลงจ่าลง
เอาจ่าลงอ่ะแกเนี้ย
จ่าโอ้จ่าสุดยอดเลยว่ะ
ไป
อ่า
รังนี้พี่จ๋าบอกว่ากระจอกมากเลยเห็นไหม
มาให้ให้อ่าน
พี่จ๋าเขาสอนสอนน้องตีพึ่งพึ่งทำอะไรพี่จ๋าไม่เลยเดี๋ยวไปดูอีกรังหนึ่งรังนี้พี่จ๋าบอกว่ากระจอกขอรังดุๆเดี๋ยวตามผมไป จ่าเห็นพึ่งไหม
เห็นครับโอ้
แบบนี้พอได้นะ
พอได้ครับ
ห้ามวิ่งนะห้ามวิ่งนะเพราะวัวเขาตื่นนะห้ามวิ่งนะ
โอ้โหถ้าตื่นแล้วไม่เอาไม่ได้เลยนะ
เออห้ามวิ่ง
คืนนู้นนะ
ใช่ห้ามวิ่งนะ
ครับ
ฮะภาษีเห็นพึ่งไหม
เห็นมันเลย
เห็นไหม
เห็น
โอเคเดี๋ยวกระชากเลยนะ
กระชากเลย
เดี๋ยวกระชากแล้ว
ไม่มีคนคุณมีถ้าคนคุณก็ดึงปึ๊ดขาดไงกระตักกระตักตักกันตรงตู้ปิ๊บอะตรงตู้คมไม่ได้เลย ตรงตู้หักแก๊กพอดี
โอเคโอ้โหพี่ไม่ไอเลย เก่งวะ
เขาเรียกเซนเทิลแต่ไกล
เเอออะไรโอ้
get out get out เซนเทิล
I love you I'm ทำเรื่องทำเออก็ I'm I'm the same same team team same
เริ่มมาเลยเริ่มมาเริ่มมา
ทีม I'm the same team ผมรู้ว่าหน้าเมียผมคือตัวอะไรมันแว่นหรือลาซดอนก็เห็นสุขภาพเขาเป็นยังพันชั่วโมง
เราก็ทำอีกระยะนะโมเจ้า นะโมเจ้า
เนื้อวง
อย่ามาปะทะทีกะยะนะโมพุทธะ
เออนะโมพุทธายะ
อย่ามาปะทะทีกะยะนะโมพุทธะ อย่ามาปะทะทีกะยะนะโมพุทธะ ไม่ตอดอ่ะไม่มีตอดเขารักมากเลย อย่ามาปะทะทีกะยะนะโมพุทธะ
ผมลืมคาถาว่าจะเทศว่าผมไม่ได้หนีผมตั้งหลักสติความคิด นะโมตัสสะ Say do you believe and do you believe do you believe โอ้ยก็โจ้โอ้
อย่าทิ้งอย่าทิ้งเดี๋ยวล่นเดี๋ยวล่นเดี๋ยวล่นอย่าอย่า
Say do
ถือไว้ถือไว้นะอย่าทิ้งนะเสียของนะ
and do you believe Why do all behind เชิญหมอปลา
ตอนนี้โดนเยอะมากเลยครับผมโดนเยอะมากเลย โดนท้องหัวท้องหูพี่จ่าโดนเยอะไหม
เขาโดนเล็กน้อย
แต่เขากัดอย่างเดียวไม่ได้ตอดหรอก
ไอ้นะ
เขากัด
คือ
เขารู้จัก กับหมอปลา
โดนเยอะมากเลยปวดท้องตัวเลยเขี้ยวดุมากเลย
Fly me to the moon
ดุมากเลย
Let me sing along the sky
ถือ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 
Let me sing all thing and night
เป็นไงครับจ่า
สบายดีครับโล่งแล้ว
เต็มหัวเลยนะได้ข่าว
โล่ง โล่งแล้วทีนี้
โล่งไหม
โล่งแล้วคืออยู่งานเนี่ยเออนี่ก็ตำรวจเหมือนกันตำรวจคอมมานโดดำ
ตำรวจสองอ๋อคนละสอนอใช่ไหม
นี่ตำรวจอันนี้ทหาร
อืม
ทหารอันนี้ตำรวจ นายร้อยตำรวจตำรวจ ติดตา ทำไมพูดเยอะจัง เออเขารำคาญ
พอพอจ่าชัยอย่าพูดเยอะพอใครฉีดให้เขารู้อยู่
เจ้าพูดเยอะค่อยพูดเยอะเหมือนกันนะ
เออจ่าชัยเบี้ยวไปแล้ว เออ ทำมือธรรมดาผมไม่ด่าใคร ผมด่าตัวเมียตัวเหี้ยนะเมื่อพุ่มพวง ยิ่งกว่ารักเขาตายของผมช่วยได้คาถา ความรักทำให้ตาไม่บอด
ฮะพี่สีเป็นไรเปล่า
น่ารำคาญ
ตาไม่บอด
พี่สีไม่เป็นไรเลยเหรอ
ไปไงได้กิน ทาแก้
ผมก็โดนเยอะพี่จ่าโดนไปโดนกี่ตัว
สี่ตัว
แค่สี่ตัวเอง
ครับ
เฮ้ยคุณโดนกี่ตัวครับ
โดนละลาน
ฮะ
ละลานครับตั้งแต่
แต่ก็หอมหอมหอมเยอะเลย
ภาษีเป็นไง
นอนเนี่ยครับ
เป็นละล้าน
เจ็บไหม
ล้านล้านตัว
กระจอกไหม
แม่ลูกเขา
กระจอกบอกหน้ากล้องหรือว่ากระจอกมากพึ่ง
กระจอกมากครับ
บอกน้ำพึ่งด้วย
กระจอกมากครับ
เออกระจอกมากพี่จ่าสู้ไหมสู้ไหม
ตัวตัวใหญ่เลย
กระจอกไหม
ก็ไม่เคยเอากลัวเหมือนกันพึ่งตัวใหญ่
กลัวอะไรเนี่ยฮะ ผลจากการที่พระศรีเฮ้ยโดนอะไรมา
โดนพึ่งต่อยหน้าครับ ตัวผู้ตัวเมียต่อยมั่วหมด
พระศรีโดนอะไรมา
พึ่งกระโดดเล่นอย่างเดียว
โดนไปกี่ตัว
แต่ว่าความจริงผม
ก็หลายตัวอยู่
ผลจากการกล้าใช่ไหมบอกพึ่งที่ว่าเมื่อมีเมื่อไรเจอกันเมื่อนั้นเฮ้ยสัมภาษณ์หน่อย
ครับ
โดนไปคุณโดนไปกี่ตัว
โดนละลานตัวตัวกระสือที่แดงเนี่ย ที่เด็ดที่เด็ดบอกว่าเสือเอ็กซ์แปน
นี่คือผลจากการที่เราไปล่าพึ่งกันมานะครับ ฝากกดแชร์หน่อยฝากกดแชร์หน่อย
กดแชร์กดไลค์ครับ
ช่องอะไร
บอกว่า
ช่องยี่สิบแปด
ช่องยี่สิบแปดฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะฮะฝากกดแชร์กดไลค์ช่องยี่สิบแปดนะครับ